เป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนดนะคะ ราคาเปิด สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
รับได้เปิดได้ค่ะ
ขอบพระคุณมาค่ะเปิดราคามาแล้วสู้ต่อมีต่อกันได้สองหนึ่งศูนย์ราคาในร้านไปต่อกดต่อค่ะสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง สองหนึ่งสองราคาออนไลน์สู้ต่อยกได้ค่ะสี่พันราคาเปลี่ยนแล้วหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสองหนึ่งหกราคาไปร้านไปต่อตามได้สองหนึ่งหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด สองศูนย์ออนไลน์ค่ะสองแสนสองหมื่นบาทสองพันราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อตามเลยสองสองสองราคาตอนนี้สี่พันออนไลน์หกพันออนไลน์ราคาเปลี่ยนค่ะสองสองหกราคาออนไลน์ไปต่อตามได้สองสองหกราคาออนไลน์สู้ต่อตามได้แปดพันราคาเปลี่ยนค่ะสามศูนย์ค่ะสองสามศูนย์ราคาด้านซ้ายสองพันออนไลน์ราคาสู้มาไปต่อกดได้ค่ะสองสามสองสามสี่สองสามสี่ราคาออนไลน์กดได้กดต่อหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสองสามหกสามแปดสองสามแปดราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อตามได้ค่ะสี่ศูนย์ราคาออนไลน์สู้ต่อกดได้ค่ะสองสี่ศูนย์สี่สอง
เปลี่ยน
สองสี่สองราคาเปลี่ยนค่ะสองสี่สองราคาเปลี่ยนแล้วสี่สี่สองสี่สี่ราคาออนไลน์หกพันต่อพันราคาเปลี่ยนค่ะสองสี่แปดราคาด้านซ้ายราคาไปลานห้าศูนย์ไหมคะถ้าไหวกดได้ค่ะออนไลน์ขอบคุณมากค่ะห้าสองแล้วค่ะสองห้าสองราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อตามได้ค่ะสองห้าสองราคาออนไลน์สองห้าสองสองแสนห้าหมื่นสองพันรับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันรับสี่พันราคาเปลี่ยนค่ะหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสองหกราคาไปต่อไปต่อกดได้ปะพันราคาเปลี่ยนแล้วสองหกไหมคะถ้าไหวกดได้หกสองค่ะสองหกสองขอบคุณนะคะไปต่อกดต่อค่ะสองหกสองราคาออนไลน์สองหกสองสองแสนหกหมื่นสองพันสี่พันสองหกสี่ราคาไปต่อไปต่อกดเลยหกพันราคาเปลี่ยนค่ะสองหกหกราคาไปต่อไปต่อทำได้สองหกหกราคาออนไลน์ปรับพันออนไลน์สองเจ็ดมาไหมคะถ้าไหวกดได้ขอบคุณมากค่ะสองเจ็ดศูนย์ราคาออนไลน์ไปต่อกดได้เจ็ดสองราคาเปลี่ยนค่ะสองเจ็ดสองราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อกดต่อสองเจ็ดสองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่ราคาเปลี่ยนค่ะสองเจ็ดสี่ราคาออนไลน์สองเจ็ดสี่ราคาออนไลน์สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันรับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันรับสอง
เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง
ซึ่งต่อมีต่อกันได้สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันสองเจ็ดหกราคาไปต่อไปต่อกดได้สองเจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดราคาเปลี่ยนค่ะสองเจ็ดแปดสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันรับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันรับสองซึ่งต่อมีต่อกันได้สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันออนไลน์สามศูนย์ศูนย์สามเก้าราคานี้แปดศูนย์ล้านประมูลสองแปดค่ะล้านประมูลค่ะสองแปดล้านประมูลสู้ต่อมีต่อกันได้ได้มากกว่าเรียนเชิญนะสองแสนแปดหมื่นบาทหน้าลานประมูลสองแสนแปดหมื่นบาทนับหนึ่งค่ะสองแสนแปดหมื่นบาทนับสองราคาชนกันเห็นลานก่อนนะ สองพัน ออนไลน์ขอบคุณค่ะสองแปดสองค่ะสองแปดสองออนไลน์สู้มาหน้าลานจะสู้ยกสูงๆยกใหม่นะ สี่พัน ออนไลน์ค่ะสองแปดสี่ราคาออนไลน์สู้ต่อบิดต่อสองแสนแปดหมื่นสี่พันรับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นสี่พันรับสองสู้ต่อบิดต่อเชิญได้สองแสนแปดหมื่นสี่พันออนไลน์สามศูนย์สองสี่สองราคานี้ที่ออนไลน์ค่ะนับ หกพัน
อะไร
ราคาเปลี่ยนอีกท่านสองแปดหกอีกท่านสู้มาสองแสนแปดหมื่นหกพันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนแปดหมื่นหกพันรับสองแปดแปดสองเก้ามาไหมถ้าไหวกดถ้าไหวยกนะสองแสนแปดหมื่นแปดพันรับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นแปดพันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สองแสนแปดหมื่นแปดพันออนไลน์สามศูนย์สองสี่สองราคานี้เก้าศูนย์ขอบพระคุณค่ะไปต่อนะคะสองแสนเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นบาทนับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้เก้าสองสองแสนเก้าหมื่นสองพันรับหนึ่ง
นับสอง หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง หนึ่ง
สองแสนเก้าหมื่นสองพันรับสองสู้ต่อมีต่อเชิญได้สองแสนเก้าหมื่นสองพันออนไลน์สามศูนย์สองสี่พันสองเก้าสี่ไปต่อไปต่อไหมคะสักไม้สองไม้สามไม้ถึงเลขสามไหวไหมมาไหมมาไหมถ้าไหวมาได้สองเก้าสี่ตอนนี้สสองแสนเก้าหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนอ่ะสักไม้สองไม้เลขสามมาไหมเท่าไหร่กดนะสองเก้าหกเก้าแปดแล้วอีกไม้หนึ่งแล้วกันลูกค้าขาอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันมาไหมเท่าไหร่กดได้ค่ะสองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่ง
นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง
สองแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนับสองซื้อต่อมีต่อเชิญได้สามแสนบาทขอบพระคุณค่ะสามแสนบาทนับหนึ่งสามแสนบาทนับสองมากกว่านี้เชิญได้สามแสนออนไลน์สามศูนย์สองสี่สองสามแสนบาทออนไลน์นับ
นับสอง นับหนึ่ง สอง อะไร
สองพัน ราคาเปลี่ยนสามแสนสองพันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนสองพันนับสองซื้อต่อมีต่อเชิญได้สามแสนสองพันออนไลน์สามศูนย์สองสองศูนย์สามแสนสองพันบาทออนไลน์นับ
นับสอง
สี่
อะไร
สามแสนสี่พันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนสี่พันบาทนับสอง
นับสอง
อีกท่านสู้ต่อไหมคะสู้ต่อกดมาเลยสู้ต่อกดได้ค่ะสามแสนสี่พันบาทออนไลน์สามศูนย์สองสี่สองในราคาสามแสนสี่พันบาทนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายนะคะที่ราคาสามแสนสี่บาทหมายเลขออนไลน์ค่ะสามศูนย์สองสี่สองนะสามศูนย์สองสี่สองค่ะประมูลจบที่ราคาสามแสนสี่พันบาทขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ